สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทเขื่อนลำปาวและพี่น้องทั่วประเทศสุขุสุขคนครับ EP นี้เฮาก็บ่มีอิหยังหลายครับที่สิมาแจ้ง แต่ว่าเฮาก็มีข่าวดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิมี นักแต่งเพลงมือดี ที่มากความสามารถ ที่ได้มาอยู่ค่ายไทเขื่อนลำปาวอย่างเป็นทางการสิมาซอยสร้างสรรค์ผลงานเพลงสู่พี่สู่น้องตอนพี่ตอนน้องให้ได้รับชมรับฟัง ค่ายไทเขื่อนลำปาวยินดีต้อนรับนะครับเด้ออาจารย์ยุทธมือพิณแห่งลุ่มน้ำโขงอาจารย์ยุทธเนาะไทเขื่อนลำปาวก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผมแล้วก็อีกบ่โดนบ่นานเกินรอผลงานก็สิได้สู่ พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้รับชมกันครับผม จังไดก็ฝากค่ายไทเขื่อนลำปาว เข้าไปติดตามกดละกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ค่ายไทเขื่อนลำปาวเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อ ขอบคุณครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ยุทธมือพิณลุ่มน้ำโขงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ กราบสวัสดีด้วยครับเด้อผมโสนนทกรนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นทางการจักหน่อยนะครับผม กับมื้อนี้สิมาต้อนรับนะครับ อาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับผมที่ สิเข้ามา ร่วมงานนำ กับ ค่ายไทเขื่อนลำปาวนะครับผมอาจารย์ยุทธนะครับมือพิณลุ่มน้ำโขงนะครับผม ก็ รู้จักกันมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าก็ดีใจนะครับที่เพิ่นเข้ามาร่วมงานนำกันอยากให้เพิ่นเข้ามาครับยินดีต้อนรับหลายๆนะครับผม ที่มาดูแลการทำเพลงนะครับผม เรื่องเพลงเรื่องอิหยังหลายๆอย่างนะครับผม ก็ รู้สึกว่า เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ว่ามีความสามารถนะครับผมก็ดีใจนะครับที่อยากให้เขามาโดนนี่แหละ แล้วก็เพิ่งมาพ้อนะครับว่าสิได้มาอยู่นำกันนะครับ ก็ดีใจอยู่ครับดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขามาร่วมงานกันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับยินดีต้อนรับนะครับผมจวด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับมื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะนะครับก็ได้เข้ามาร่วมงานนะครับกับค่ายไทเขื่อนลำปาว นะครับก็ขอบคุณหลายๆที่เปิดโอกาสนะครับให้ได้เข้ามาเป็นคนที่คอย support เกี่ยวกับผลงานเพลงเกี่ยวกับการแต่งเพลงนะครับก็คงสิเร็วๆนี้คงสิได้รับฟังนะครับก็คงได้รับชมเกี่ยวกับผลงานเพลงนะครับที่ออกมานะครับจากปลายปากกาเนาะครับจังใดก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับเป็นกำลังแรงใจกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ของช่องไทเขื่อนลำปาวด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีนักร้องที่มีคุณภาพนะครับก็มีเพลงออกไปเยอะแยะแล้ว นะครับ มีคุณภาพก็มีหกเจ็ดท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าผลงานเพลงที่ปล่อยออกเรื่อยๆเด้อนะครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ